ดรจารุวัฒน์ สัตยานุรักษ์ รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ประจำวิทยาเขตเชียงใหม่ มอบของที่ระลึกให้เจ้าภาพ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตสุโขทัย ผู้ตัดสินในการแข่งขันกีฬา มหาวิทยาลัยครั้งที่ สี่สิบห้า พละศึกษาเกม รอบคัดเลือก ณ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตสุโขทัย